ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินขนมจีนกันนั่นเอง ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมจีนกินกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวโมขอสลับจานโมจะเอาอันนี้นะทุกคนนะคะ ขนมจีนยี่สิบบาททุกคน ขนมจีนยี่สิบบาท แกะกันเลย ก็มาดูว่ายี่สิบบาทจะอร่อยไหมทุกคนนี่อันนี้คือน้ำ น้ำยานะคะ นี่ผักบุ้งนะคะอู้ให้ผักมาเยอะมากทุกคน เราเราก็จะ เอาขนมจีนใส่ก่อนเนาะ นี่โอ้ให้มาเยอะมากยี่สิบบาทคือคุ้มอ่ะทุกคน อันนี้คือผักนะ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ ผักบุ้งอุ้ยผักบุ้งสวยมาก แปลว่า ผักบุ้งนี้คือ ปลูกเองแน่นอน เพราะว่า ดูออกเลยว่าปลูกเอง หนูดูออกเลยว่ามันปลูกเอง คือแม่ค้าปลูกเองแน่นอน ปลอดสารพิษ หรือเปล่า <laughs> ปลอดสารพิษหรือเปล่า อันนี้เรามากับโชคนะคะ ทุกคนเราไม่มีอะไร เราไม่มีคลิปจะทำกินกับโชคก็เลยซื้อขนมจีนนะคะ ก็ ยายป่วยติดเตียงก็เพิ่งกลับมาบ้านแล้วเราก็ โชคได้มาช่วยดูแลปู่กับย่าด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่า มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปตอนกลางวันบ้าง เพราะว่าปกติถ่ายแต่กลางคืนเนาะทุกคนนี่ จานหนึ่งก็จะประมาณนี้เลย นะทุกคน ก็จะ โชคแกบ้านให้
อืม Snake.
แล้วก็เทไปทุกคน นี่ อร่อยไหมแม่ ก็เทไปแบบนี้เลยทุกคน อ้าว โชคน่าลวกโม่ไหม อ๋อ ก็มีถั่ว
มาเดี๋ยวจะกิน
ไม่จะยืนดูหนูถ่ายคลิปเลย
หนูหมดกัด
คน
ปันปันกินด้วย
น่ากินมากทุกคน
ปันปันกินด้วย
คือยายกินไม่ได้อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ นี่ ก็ใส่ผักเรียบร้อยค่ะทุกคน
ปันปันกินด้วย
โชคช้ามาก เดี๋ยวจะกินก่อน
ว้า วปันปันกินด้วย
แล้วก็คลุกไปเลย
สวัสดีค่ะ
คลุกกับน้ำยาไปเลยั
ปันป น
อึ๊บ
ปันกินด้วย
คลุกกับน้ำยาไปเลย อืม คือเข้มข้นมาก ไม่ได้กินขนมจีนนานมากค่ะ ก็ถึงเวลาได้กินสักทีเนาะ
เก่งหลุดโตดแล้ว
ก็น่าโชค
ไงข่าวซ้อน
อ้าว ทุกคนเรากินละคำแรก
แซ่บ
อืม อืม แซ่บอ่ะทุกคน โจรมันกล้องโจรมาเตียโจรมาเตีย อืม อืม อืมจะได้เห็นโชคด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่
ทั้งตกทั้งไอ
อันนี้คือ อันนี้คือ เส้นมะละกอ โชคใส่ผักนิดเดียว โชคจะไงเอง
เจ็บกับคนด้วย
อร่อยไหม อืมกินให้หมดนะทำไมกินผักนิดเดียว กินผักเยอะๆดิ จะได้แข็งแรง
เจ็บกับคนที่เจ็บกับคนได้
อืม ผักบุ้งคือดีมากคน คือแบบ เป็นผักบุ้งที่ยังไม่โตเต็มที่แล้วก็เป็นต้นเล็กๆแบบนี้อร่อย อ๋อ ผัก จะให้โชค
จ้าเอง
อืม
น้ำมี มี น้ำมี มีตัวเราที่แทงเอง มันอายุหก
อืมอร่อย ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก อร่อยมาก ผมว่ามองว่าผักบุ้งพอละเพราะว่า ผักบุ้งดูเหมือนมี อะไรตัวแล้วไม่รู้หมดแล้วโชค คันโชคเอาให้ อ้าวโชคใส่ผักหมดแล้วทุกคน นี่เส้นมะละกอ เอาไหม ก็มาซื้อกระปุก ไม่มีคลิปจะลงนานมากแล้ว ปกติถ่ายแต่กลางคืนตอนนี้มีเวลาถ่ายกลางวันเพราะว่า โชคมาช่วยดูแลย่านะคะ ย่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ได้มาช่วยดูแล อืม บอกท่านผู้ชมสิอร่อยไหม เนาะ บอกท่านผู้ชมสิ รับ
รับมาก
เอาบ้าง ทุกคน ผมเอาอันนี้ออกก่อน โคยูตุข้างกลม อืม
อืม
อืม อืม กดว่ะ
อืม สี่
อืม กดอโมคละ มันชอบดับเหรอทุกคน อืม อืม
เนี่ยเรือ
เอาเลย อืมอืม
เรือ
อืม โมหมดผักแล้วอ่ะโชคแมนลวกสีแดง
เหรอ
ผักหมดแล้วทุกคน
อย่าเอง อย่าเอง
ยี่สิบบาทแบบเข้มข้นมากค่ะ เข้มข้นแล้วก็อร่อยด้วย
อืม
อืม
ปันปันกินด้วย
มาเร็ว หน่อย อืม โชคกินหมดแล้ว อ๋อ อืมอื
สด
อ
แซ่บหลาย
แซ่บเกิน แซ่บเกิน ทำไมคอมันหัก คอยังไม่แข็งเลยอยากเลยกลับนี่ ดูเลยน้ำลายดิ
ฝนจะตก
เปื้อนมือยายแล้ว <laughs> โชคกินหมดแล้วทุกคน ตัวโมมุย โมจังซีตะโลงอ่ะนี่โชคเซียนี่
สวัสดีครับ
อันนี้ตะโลงเลยเจกวะ
ตะโลงตัวตึนั่นแต่เจ๊
อ๋อเหรอเอาโยนมาตัว
ไหนปันปันกินด้วยค่ะปันปันกินด้วยคน
อืม จะเอ๊ะ ใครวะ อืมใครออกกล้องวะ ให้ยายดูหลานเอ้ยให้ยายเออให้ยายดูลูกก่อน ซีมุกกล้องอ่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานก็เป็นอาทิตย์เลยแล้วก็ได้มาลงอีก เดี๋ยวคลิปต่อไปไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคน เราดูก่อน หมดแล้ว โชคใหญ่ปรับท่านผู้ชมเหรอ ใหญ่ปรับทำยังไงแอง
อืมอร่อยค่ะ อร่อย
อร่อย
อืม
มาก
ขอบคุณที่รับชม ใหญ่ปะ ใหญ่ปะโชค
อร่อยมากครับอร่อยมาก
อิล อิลอิลอิลเลยมาจุ ฮะ อืมหมดแล้วทุกคน
ประมาณร้อยหนึ่ง
โชคไปแล้ว อะไรนะ
บอก
ประมาณร้อยยี่สิบ ยังไม่เปลี่ยนเลย ก็เขาไปนาไปนาไปได้ร้อยยี่สิบ
สองร้อย เปลี่ยนโซ่นะ ใส่โซ่
หรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจ
ใช่สองร้อย
น่าจะสองร้อยมั้งงั้น
เงินตังค์เองค่ะ
ก็มีอยู่ไหมมีอยู่ในกระเป๋าเจ็ดร้อย ในบัญชี ถ้าบัญชีอยู่เหลืออยู่สี่ร้อยมั้ง เมื่อวานพี่นนท์เขาไปทำได้สองร้อย
สองร้อยร้อยเดียว
สองร้อย
ไอ้นั่นก็มาเอาตังค์
ทำได้สองร้อยแล้วก็ ตังนั้นอะตังของตา ตังนั้นของตาอืม ทุกคนหมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอยากดูคลิปต่อไปก็เมนบอกว่าอยากให้กินอะไรนะคะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงมัน